เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยแชมป์ว่าครั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยช่วงของเช้าวันนี้กันดีกว่าครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเช้าวันนี้ เจลีกจับชนาธิปขึ้นปกดวลแข้งแพงสุดทีมชาติญี่ปุ่น โดยงานนี้นะผมทางเมสซี่เจชนาธิปสงกระสินแนวรุกกัปตันทีมชาติไทยเตรียมลงสนามบนเวทีเจลีกในสีเสื้อคาวาซากิฟรอนตาเล่นัดที่เจ็ดล่าสุดช่องทางการของทางเจลีกเนี่ยจับทางชนาธิปสงกระสินกองกลางทีมชาติไทยขึ้นปกดวลแข้งกับเทพจูบิโลอิวาตะอย่างทางยาสุอิโตะเอนโดนักเตะที่แม้ว่าจะไม่เคยไปค้าแข้งในต่างแดนเลยแต่กลับได้รับการยกย่องเป็นหนึ่งในนักเตะที่เก่งที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นและก็สร้างชื่อเป็นนักเตะที่มีมูลค่าสูงที่สุดของญี่ปุ่นมาแล้วซึ่งพวกเขานั้นจะพบกัน หก เมษายนนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยถ่ายทอดสดทางช่องสยามสปอร์ต YouTube Channel นะครับ เป็นว่างานนี้ก็ไปให้กำลังใจชนาธิปสงกระสินกันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เปิดโฉม CDM คู่ใหม่ทีมชาติไทยชุดอายุ ยี่สิบสาม ปีแข็งแกร่งสุดเท่าที่เคยมีมา โดยงานนี้นะผมล่าสุดได้รับการยืนยันแล้วว่าชัยพิพัฒน์สุวรรณเภสัชมิดฟิลด์ห้องเครื่องจากทางทีมลีกสุดของทางโปรตุเกสที่คว้าดับเบิลแชมป์กับทีมชุด U ยี่สิบสาม ปีเอสโตริลพรายาทั้งแชมป์ลีก U ยี่สิบสาม ปีโปรตุเกสและก็แชมป์ฟุตบอลถ้วยจะเดินทางเข้าร่วมล่าเหรียญทองซีเกมกับทีมชาติไทยชุด U ยี่สิบสาม ปีในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้อย่างแน่นอนอยู่แล้วหลังเจ้าตัวนั้นดำเนินการเรื่องของเอกสารฟุตบอลอาชีพโปรตุเกสเป็นที่เรียบร้อยส่งผลให้เจ้าตัวนั้นสามารถเดินทางเข้าออกระหว่างประเทศได้ซึ่งนั่นหมายความว่าประนั้นจะได้เห็นกองกลางตัวรับคู่ใหม่ในยุคของโค้ชโจ้งวรวุฒิศรีมะคะที่มีความแข็งแกร่งอ่านเกมขาดดุดันในแบบที่ทีมชาติไทยไม่เคยมีมาก่อนในครั้งนี้ โดยชัยพิพัฒน์สุวรรณเภสัชนั้นจะเข้ามาผนึกกำลังแดนกลางร่วมกับทางวินเรียนไวเดอร์โซกองกลางจอมแกร่งลูกครึ่งไทยสวีเดนวัย ยี่สิบ ปีที่โชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมาแล้วในศึกฟุตบอลดูไบคัพ สองพันยี่สิบสอง สำหรับทางชัยพิพัฒน์สุวรรณเภสัชผ่านการเป็นเด็กสร้างของทางบราก้าทีมชุดนำในลีกสูงสุดของทางโปรตุเกสก่อนจะย้ายสู่เอสโตริลปรายาในลีกสูงสุดของโปรตุเกสเช่นเดียวกันซึ่งตอนนี้เขาถูกดันขึ้นสู่ทีมชุด U ยี่สิบสาม ปีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะนะนะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะฮะถือว่าเป็นข่าวดีของแฟนๆนะผมที่จะได้เห็นเขาสองคนนั้นเล่นด้วยกันครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ อย่างเป็นทางการชุดใหญ่ได้คิวอุ่นเครื่องสามแมตช์ก่อนที่จะลุยศึก เอ เอฟ ซี โดยงานนี้ได้รับการยืนยันเพิ่มเติมนะฮะว่าทางสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยจะจัดให้สามแมตช์เต็มๆเลย โดยทีมชาติไทยชุดใหญ่ภายใต้การนำทัพของมาโน่โปกิ้งได้คิวอุ่นเครื่องสองแมตช์ฟีฟ่าเดย์ช่วงเดือนพฤษภาคมเป็นที่เรียบร้อยโดยนัดแรกจะแข่งขันในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมตามมาด้วยแมตช์ที่สองวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมก่อนจะบินเข้าสู่ประเทศอุซเบกิสถานซึ่งจะมีการเรียกนักเตะนะฮะเข้าสู่แคมป์สองกลุ่มโดยกลุ่มแรกเนี่ยจะเข้าแคมป์ในวันที่ สิบหก พฤษภาคมส่วนชุดที่สองคือผู้เล่นที่ติดภารกิจฟุตบอลถ้วยรอบชิงชนะเลิศจะเข้าสมทบทุนในวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมและทีมชาติไทยชุดใหญ่จะมีโปรแกรมอุ่นเครื่องในแมตช์ที่สามเพิ่มเติมอีกหนึ่งแมตช์ที่ประเทศอุซเบกิสถานก่อนจะเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์เอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบคัดเลือกทางนี้ทีมชาติไทยอยู่ในกลุ่ม ซี ร่วมสายกับทางมัลดีฟส์ศรีลังกาและก็อุซเบกิสถานในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้นะผมก็ขอให้โชคดีก็แล้วกันนะฮะเพราะว่าทางทีมชาติไทยนั้นกะใส่เต็มอย่างแน่นอนในชุดใหญ่ในครั้งนี้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ กุนซือทีมชาติออสเตรเลีย เปิดใจคาดไม่ถึงจริงหลังเจอแท็กติกโค้ชไทยแพ้ยับครึ่งโลนะ โดยทีมชาติออสเตรเลียลงสนามนัดที่สองในศึก เอ เอฟ เอฟ ฟุตซอลแชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบสอง พบทีมชาติเมียนมาที่นำทัพมาโดยเฮดโค้ชชาวไทยโดยอาจารย์บุญเลิศเจริญวงศ์ล่าสุดนะฮะไมค์ดาวนี่กุนซือออสเตรเลียรู้สึกผิดหวังที่พ่ายแพ้กับทางเมียนมาอย่างย่อยยับไม่น่าเชื่อยอมรับแท็กติกของโค้ชไทยไล่บีบพื้นที่และก็กดดันพวกเขาเล่นยากตลอดทั้งเกมเลยนะ โดยเขาได้บอกว่าผิดหวังกับผลการแข่งขันที่เกิดขึ้นจริงซึ่งคิดว่านักเตะของทีมน่าจะทำผลงานที่ดีกว่านี้แต่ดันผิดพลาดกันเองจนทำให้ทีมเสียประตูในช่วงครึ่งหลังเมื่อสกอร์โดนทิ้งห่างจึงเป็นเรื่องที่ยากที่จะกลับสู่เกมของเราได้ทางนี้ต้องให้เครดิตกับทางคู่แข่งอย่างทางเมียนมาที่ไล่บีบพื้นที่และกดดันไม่ให้พวกเรานั้นเล่นได้ยากตลอดทั้งเกมส่วนในเกมนัดต่อไปกับทางเวียดนามนั้นถือว่าเป็นงานที่หนักเพราะสถานการณ์บังคับให้ทีมของเราต้องเก็บชัยชนะสถานเดียวเท่านั้น หากยังหวังที่จะเข้ารอบในครั้งนี้ เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ผลงานยอดเยี่ยมนะส่องสถิติธนบูรณ์คัมแบ็กช้างศึกในรอบสามปีเกมที่ชนะเนปาล โดยงานนี้ที่ผมเรามาส่องสถิติของธนบูรณ์เกษารัตน์ดาวเตะสารประโยชน์จากการท่าเรือ เอฟ ซี ที่ลงสนามให้กับทางทีมชาติไทยชุดใหญ่ครั้งแรกในรอบสามปีในช่วงฟีฟ่าเดย์ช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมา โดยดาวเตะวัย ยี่สิบแปด ปีกลับมามีชื่อติดทีมทัพช้างศึกคนแรกในยุคของมาโน่โพกิ้งหลังห่างหายจากทีมชาติไทยไปนานกว่าสามปีซึ่งในเกมอุ่นเครื่องที่เอาชนะทีมชาติเนปาล สองต่อศูนย์ วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมาชะตั้มคนนี้ก็มีชื่อออกสตาร์ทเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงและก็ได้ลงเล่นไปทั้งหมด หกสิบเอ็ด นาทีก็ถูกเปลี่ยนตัวออกตามแท็กติกของทางโค้ชส่วนเกมที่ชนะทีมชาติสุรินาม หนึ่งต่อศูนย์ นั้นไม่ได้ลงเล่นนะจ๊ะ โดยสถิติของธนบูรณ์เกษารัตน์ในเกมเอาชนะเนปาล สองต่อศูนย์ นั้นมีดังต่อไปนี้ ลงสนาม หกสิบเอ็ด นาที เข้าปะทะ เก้าสิบเอ็ด ครั้ง ปะทะสำเร็จ แปดสิบ ครั้ง คิดเป็น แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ จ่ายบอลทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด ครั้ง จ่ายบอลสำเร็จ เจ็ดสิบสาม ครั้ง คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับทางธนบูรณ์เกษารัตน์เนี่ยเตรียมจะช่วยต้นสังกัดการท่าเรือ เอฟ ซี บุกไปเยือนนะฮะราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ในศึกไทยรีโว สองพันยี่สิบเอ็ด นัดที่ ยี่สิบหก วันเสาร์ที่ เก้า เมษายน เวลา สิบเก้า นาฬิกา ณ สนามมิตรผลสเตเดียม ถ่ายทอดสดทางช่อง เอ ไอ เอส Play ในครั้งนี้นะนะผมเป็นว่างานนี้ก็หยิบยกมาให้ชมกันสักหน่อยนะฮะ กับสถิติของธนบูรณ์เกษารัตน์ที่ห่างหายไปนาน แล้วมาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ในลีกยังต้องใช้อยู่นะ ช้างเผือกยันไม่ปล่อยเอกนิษฐ์ลุยซีเกมปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยโค้ชโย่งกลุ้มใจหนักเลยสอบแววขาดผู้เล่นตัวหลักลุยซีเกม เพียบเลยนะ เมื่อล่าสุดทางเชียงใหม่ยูไนเต็ดนั้นยืนยันจะไม่ปล่อยเอกนิษฐ์ปัญญา เหตุต้องใช้งานในเกมลีกสองนัดสุดท้าย แต่ยินดีให้ใช้งานในศึกยูยี่สิบสามปี ชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายนะ โดยความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยชุดเตรียมสู้ศึกซีเกมครั้งที่ สามสิบเอ็ด ที่ประเทศเวียดนามในระหว่างวันที่ หก ถึง ยี่สิบสาม พฤษภาคมนี้ ล่าสุดทางสโมสรเชียงใหม่ ยืนยันแล้วว่าทีมจะไม่ปล่อยเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญา แนวรุกตัวเก่ง เนื่องจากทางเหลือโปรแกรมการแข่งขันในศึกรีโวไทยลีกอีกสองนัด และต้องการใช้ผู้เล่นดีที่สุดลงสนามจนถึงนัดสุดท้าย นอกจากนี้โค้ชโย่งวรุษศรีมะคะยังสอบแววพลาดใช้งานผู้เล่นตัวหลักอีกหลายราย เนื่องจากทุกสโมสรยังมีโปรแกรมลีกและก็บอลถ้วยที่ต้องแข่งขันในช่วงเวลาดังกล่าว และก็หลายๆทีมก็ตอบหนังสือกลับไปทางสมาคมฟุตบอลแล้วว่าจะไม่ปล่อยนักเตะให้หรอกนะในครั้งนี้ แต่หากจบฤดูกาลแล้วก็ต่างกันยินดีให้ใช้งานในศึก เอ เอฟ ซี ยู ยี่สิบสาม ปี ชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสอง รอบสุดท้ายที่ประเทศอุซเบกิสถานในช่วงเดือนมิถุนายน ซึ่งเป็นรายการระดับทวีปที่มีความสำคัญ และก็ไปทีมฟีฟ่าเดย์ไม่ทับซ้อนกันกับโปรแกรมลีกภายในประเทศนั่นเอง เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะครับว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ วางอนาคตแล้วสื่อสเปนเผยบุสเกตเล็งโยกค้าแข้งเจลีกหากแยกทางกับทางบาร์เซโลนา โดยสื่อกระทิงเผยว่าเซอร์คิโอบุสเกตกองกลางทีมชาติสเปนชุดแชมป์โลกปี สองพันสิบ ที่ปัจจุบันค้าแข้งอยู่กับทางบาร์เซโลนาทีมยักษ์ใหญ่ในศึกลาลิกาสเปนที่กำลังในช่วงบั้นปลายอาชีพการค้าแข้งและสัญญาของเขากำลังจะหมดลงในปี สองพันยี่สิบสาม มีเป้าหมายในการเล็งเจลีกเอาไว้เป็นสถานีต่อไปนะ โดยนักเตะวัยย่าง สามสิบสี่ ปีรายนี้กัปตันทีมบาร์เซโลนายังไม่มีท่าทีมาว่าจะต่อสัญญาต่อไปหรือไม่ ซึ่งเจ้าตัวนั้นก็มีทางเลือกไว้บ้างแล้ว หากจำเป็นต้องย้ายออกจากถิ่นคัมป์นูที่เคยขึ้นมาเล่นกับทีมชุดใหญ่ครั้งแรกเมื่อปี สองพันแปด นอกจากนี้สื่อดังกล่าวนั้นยังรายงานต่อไปอีกว่าสถานีต่อไปของเซอร์คิโอ บุสเกตต้องแยกทางกับทางบาร์เซโลนาจริงๆ ก็ยังมีลีกชั้นนำอื่นๆที่สนใจไปค้าแข้งทั้งทางเจลีกญี่ปุ่น เมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์อเมริกาไชนีสซูเปอร์ลีกจากจีน และก็กาตาร์สตาร์ลีกที่มักจะเป็นเป้าหมายของบรรดาแข้งชื่อดังระดับโลกที่สนใจย้ายไปโกยเงินในช่วงบั้นปลายของอาชีพ สำหรับทางเซอร์คิโอ บุสเกตลงเล่นกับทางบาร์เซโลนาตั้งแต่ปี สองพันแปด ถึงปัจจุบันรวมทุกรายการไปแล้วทั้งสิ้น หกร้อยเก้าสิบเก้า นัด ยิงไปถึง สิบหก ประตูกับอีก สี่สิบสอง แอสซิสต์ และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยใช้ผู้บังคับฟุตบอลไทยครับ